กะเดี๋ยวนะ กราบสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้อยู่นาเดียวนะวันนี้อยู่กับคุณ
ครับ
พวกกากาก
I am Pooh Face Locker ฮะเอ้ย
เอ๊ะ ไม่ใช่ เอ๊ะ
โทษ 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 นี่แน่
เอ้ยอย่าตีดิ
โทษ อืมโทษ
มันโทษหรือมันตั้งใจมัน
แกล้ง แกล้งขอโทษนะครับ
จบไป
คุณนัทครับ คุณอีคิวอยู่ไหนครับ
อะไรครับ อ๋อไม่สบายครับนอนป่วยอยู่บ้านนะผม
โอ้โห
ตามจริงไม่เลยครับสักนิดเดียวครับ
คุณบอสล่ะครับคุณบอส
ไม่ไม่ไม่บว
ผมรู้ว่าคุณบอสไปกรุงเทพครับ
ไม่ไม่ปวดจริงปวดจริง
ไปไหนครับ
ใช่เหรอครับ
ปวดจริงเออ
เออ หิน ขอหิน
เอาไปเลยเอาไปอันเดียวเอาไปชุดหนึ่งพอแล้วเปิดอะไรกล่องนั้นน่ะ แล้วเองไม่ได้เปิดกล่องนะ เมื่อกี้เองเปิดไอ้ dropper เอ้ยไม่ใช่ กล่องมี ขังใคร เอ้ยอย่าเปิดฟูอย่าเปิดเล่นดิ
เฮ้
เจ็ดโมงสามนาที
ว่าแต่ เออ นัดทำไมนัดไม่สร้างบ้านที่เกาะนั่นน่ะ
แมว
อ๋อ ลืมไปมันพื้นที่แคบ
ไม่เรา
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันดี
เอาไปไปทำอะไรวะ
ไปอะไรดี
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน
ไปเกาะนู้นแล้วไปหาเหมืองขุดกันไหม
ตามจริงอะเราสร้างไว้ที่คนนู้นแต่ว่าเผื่อเราเราออกแบบเราไม่ได้แบบกดออกแบบเต็มเต็มอะนั่นแหละอยู่ๆบ้านมันหายไปครึ่งหลังเลย แล้วเราอีก แล้วแบบเอ้ยบ้านบ้านมันหายไปหมดเลยแหละเราไปหาเท่าไหร่ไม่เจอแล้วเราแอบแบบ มาสร้างตรงเนี้ยใหม่
อ๋อ
คุณเอ้ยโทษ
เฮ้ย เฮ้ย
โทษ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 
ไอ้นัท ตาย โทษ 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 เป็นการแก้แค้นนะครับ
ใช่อะจะ
อ่า ขังเป็น ไปบ้านนู้น
เฮ้ย
ไปฝั่งนู้นกันไป
ไปไปไป ผมผมแบบอนาคตหน้าเอ้ย
ว่าแต่นัทเอาชุดเกราะมาจากไหนหมดเนี่ย
อ๋อเราก็ไปหาสิครับ ไม่ได้โกงครับผม
อ๋อ
ไปหาเพชรตามจริงมาเจอแบบ หลายๆก้อนเลยเหล็กแม่งไม่เจอสักก้อนหนึ่ง
เหล็กคุณมีนิดเดียวเองนะที่ผมเห็น
อ้าว คุณภูอยู่ไหนครับอ๋อ
อยู่ทางสะพานครับ
สะพานไหนครับ
สะพานไปไอ้เกาะ
สะพานไปรักเธอใช่ไหมครับ
เอ๊ะกระโดดอยู่เนี่ยครับ
เห็นแล้วครับสะพานไปรักเธอใช่ไหมครับ
อี
เนี่ย
จะกวนสิครับ
เราเรามีเนื้อเนื้อหมูหกสิบเอ็ด อันที่จริงเรามีเยอะอันที่จริงอันเราแบบ
เฮ้ยเนาะจะมืดแล้วไปนอนดีกว่าไป
แต่
ไปนอนก่อน
เชื่อไหมภูเราอัดมา part ที่สามนี่ part ที่สี่
อ่า อันนี้เรา part สอง
part สามไม่ใช่เหรอ
part สอง อีก part หนึ่งเราไม่ได้ลง
อะไร เอ้า
ลืมนะครับ
ลืมลงนะ
ตายซะ ไปนอนแล้ว
เรานอนก่อนภูแล้ว
เจ้าของต้องนอนด้วยดิ
ก็มาดิ เรายังไม่นอนหรอกเรารอภูเร็วๆเข้าแล้วปิดไป
นอน
เฮ้ยเดี๋ยวขอแล้ว โอ้ ยา
ก็ได้
หรือว่าจะสลับเตียงนอนกัน สลับก็ได้ภูเอามาวางดิเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยภูเตียงนอนอยู่ที่ภู เตียงนอนอยู่ที่ภูวาง
อ่ะ
พัง เอ้ยเอ้ยเราไม่ได้ว่า โอ้โห
นอนแล้วจ้ะ
ภูภูภูนอนท่ายากว่ะ
เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ไหนเป็นไงเรานอนยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราผมมานะครับ
ไปไหนครับ
ไปเก็บรองเท้าเพื่อนครับ
เฮ้ๆแข่งคุณนัทครับ แข่งเลยครับ เก่งคุณนัทครับ อือหือ โอ้ยเหลือโหลดเดียวครับ คุณนัท ไปดูกันนะครับ นัทมาแล้วครับ
กลับมาอีกรอบนึงเลยนะ สรุปบ้านที่คิวไม่เปิด
ทำไมอ่ะนัทไปหาทำไม
เอาไปเก็บโอ้โหบู
อะไร
โคตรชั่วเลยนะ
ไม่ได้ชัวร์โทษเพื่อน มันเบามือ ไป
เราอยู่น้ำอ่ะ เฮ้ยเลือดแม่งไม่เพิ่ม
ฮะ
เลือดไม่เพิ่ม
รอรีก่อนนั่นน่ะมันรีเลือดอยู่
โอ้แม่งชั่วครับ
ขอโทษนัทเราเมามือเรามันมือไปหน่อย ขอโทษนะครับ ท่านผู้ชมไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างจริงๆนะครับ ไม่ควรนะครับเรื่องจริงครับไม่ควรเลยนะครับ
คุณครูครับเรามีอะไรจะทำครับ
ทำไมครับ อย่าฆ่าผมนะ
ไม่ได้ค่ะครับ ผมก็จะโดนไปด้วยนะ อันนี้นะมันจะทำให้เราบินได้นะก็ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดี
นัดยิงนัดบินเองเนาะ เราไม่บิน
เฮ้ยอยู่ในน้ำมันเออ
อะไรอะ
ชิปแล้วครู
ทำไม ตายเหรอ
บิน
ต้องแบบนี้ นัดเดี๋ยวเรายิงให้เอานัดลงแล้วไป ลงมาได้ยังนัด นัดยิงใครอะนัด
เราเรายิงไอตัวตัวบ้านนั่น และซึ่งเรายิงก็ตายแล้วด้วย
ครับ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 
อย่ายิง
อืม
อย่ายิงเรา
เราจะยิงให้นัดตกลงมา เออ นัดอยู่ไหนนะครับเนี่ย คุณนัดครับ
ตกน้ำครับผม
อ๋อ
เราจะเขียนว่า part ที่สี่ เอ้ย
ไม่โดน
ไม่โดนแต่อย่ายิงให้โดน
ยุง แม่ไปนั่งเล่นด้านในได้ไหมอ่ะยุง
ปีจีบ้าลูกมาก่อน
แม่ แม่เล่นด้านในได้ไหมยุง
เย็บปลาเข้ม
ไปเล่นได้ไหมยุง
น้องไม่ขอกินหน่อยไม่ใช่
นัดมาดิยุงด้านนอก
ไม่เป็นไรอะ
ขอเล่นด้านในได้ไหมด้านนอก
เอง
ปิดมัน
เล่นนู้นได้ที่กว้างๆ ถ้าคนเข้ามาซื้อของก็ยกขึ้น
ไม่เป็นไรอะ
นู่นไปเล่นในครัวก็ได้ไหม
ไม่เอา
มันลกมันยุ่งเยอะ
เปิดไฟไง ตรงนี้ก็ยุงเยอะ
ไม่เป็นไรตรงนู้นยุงเยอะกว่ามานะครับ คุณนัทเล่นต่อครับ
เอาละ
คุณนัท นัทอยู่ไหนอะนัทมาเร็วๆดี
มันเล่นนี่เบื่อคนมากมันไม่ใหญ่มากเบื่อ
ไปแล้วครับคุณครู
ไปไปไป
คุณครูอะ
แคสเกมครับ
เออค้างอ่ะ
ฮะ
ไม่ค้างหรอกเหล็ก เดินไม่ไป
เอ้ย เราก็แหลกเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่หิวข้าวกันเหรอ
ยังไม่หิวอ่ะ คนเหนื่อย
นัดนะ
แต่เราหิวน้ำ
ฮะ
ๆนัดหิวน้ำ
น้องหิวน้ำ
หิวน้ำเอาน้ำเนี่ยน้ำมันนัดกินบ้างนะ เนี่ยแก้วเนี่ย
นัดอันนี้ตรงนี้ไม้อะไรอ่ะ นัด นัดทำอ่ะ
ไม่เราเราเอา creeper มาบึ้มน่ะ
อ๋อ
เฮ้ไม่ใช่
แก้วไปไหนเนี่ย
อะไรอะ
เดี๋ยวแก้ว แก้วนู่นไป
ครับผม
ในนี้มีเหมืองไหมครับ
ในครัว นี่เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
หลังจานอ่ะ
พี่ปูไปเอาให้เพื่อนไป
ไปนัดปะ
ไป เราเล่นถ้าเราเล่นในคอมเราเล่นแต่พีบี เราเล่นแต่พีบีเดี๋ยว
บัดยาวน้ำแข็งเปล่า
ไม่เป็นไรอะ
นัด
<laughs>
แล้วแป๊บเดียวแย่
ว่าแต่นัดครับนัดอยู่ไหนครับอ๋ออยู่นั่นครับเห็นป้ายชื่อ
อยู่ไหนครับผมไม่เห็น
นัดเดินนำนะอยู่ด้านหลังหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย
เฮ้ยโทษ
ไม่ได้ยิงเราหรอกยิงแกะ
ใช่ใช่ไปหาเมือง
ใช่ครับหาเหมืองขุด obsidian แล้วก็เอามาทำตัว enchant แล้วก็ หา เออแต่เราไม่มีงัวนี่
เมืองอยู่ไหนอะ
เหมืองไม่มีก็ขุดสิครับรออะไร
ขุด
ภูนี่อึ้งเลย
มันอึ้งเลยนะครับ อึ้งเลย ขุดลงไปนะครับ
คุณภูครับคุณภูครับอย่ามาขุดตรงนั้นครับ
หา ตรงไหนอะ
คุณภูครับต้องมาขุดตรงนี้ครับ มาขุดตรงที่ผมอยู่ครับ แล้วคุณก็รอด้วยครับเดี๋ยวผมไปเอาท็อตก่อนนะ ผมไม่ได้เอาท็อตมาครับคุณจะขุดไปเลยก็ได้นะ
เอามาให้ด้วยนะ
มีอยู่ชุดเดียว
เดี๋ยวเราไปหยิบ
ภูแม่งไม่อดด้วยนะ ดูนะครับความชั่วของภูนะครับ
อะไร
ทำให้เพื่อนตกหลุมพรางครับ
ซอนได้เลยนะ
เมื่อกี้เราตกหลุมพรางของภูไปทีนึงแล้ว
ไม่ได้เตียง อ๋อที่ ที่เขาต้องอ่ะ
ภูภูเดี๋ยวเราตัดคลิปนะภูตัดคลิปเป็นเปล่าอ่ะ
ใครมา
ทำไมอ่ะตัดยังไงอ่ะ
ไอ้ฟัน
เออเดี๋ยวตัดให้ดู
ฟัน
ตอนไหน
ตัดตอนไหนอะตัดตอนไหน
ตัดตอนแบบ หาพอหาเจ้า obsidian เจอแล้ว แล้วเราจะไปหางัวกันอ่ะเราต้องตัด
อ๋อที่รถไปบ้านนั่นนะ
โอเคป่ะ
โอเค
ว่า นั่นป้าเราไป
ลืมแล้วทอดอยู่ไหนวะทอดฝากไว้อยู่ไหนวะ
ไป อยู่นัดที่จอดดีๆอ่ะ
เราไม่ได้เอานะ
มากใครอ่ะ
ไม่อยู่ตรงนี้ แล้วภูจะกลับมาทำเพื่อ
เรามาเอาไว้
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่นะไปดูในกล่องเป๊ป ภูดูในกล่องให้หน่อย
เนี่ยมี
มี เออมีก็เอามา
ทอดมีไม่เยอะเลย
ไม่เยอะก็ไม่เป็นไรหกสิบสี่อัน
แล้วก็อีกหนึ่งอัน
ช่างมัน
เอาแบบนี้เราเป็นคนปักนัดเป็นคนขุด
โอเค นะครับนี่ครับ skin เก่าผมนะครับโคตรเท่ปะล่ะ
ไป เราปักนัดขุด
เอาละ
เวลาซอมบี้มาเราก็ฟันด้วยกัน
ตอนตอนสุดท้ายเราจะบอกว่าไงรู้ไหม
ฟัง
skin เท่ไหม แล้วจะมาตรงนี้ทำเพื่อ
อะไร ไปดิ
เราเดินผิดอ่ะ
อ่า
อันที่จริงผมจะสร้างบ้านแบบ แบบว่าติดน้ำเลยนะครับแต่ไม่เอานะครับ
สร้างลอยน้ำมาเปล่า สร้างบนอากาศ
สร้างบนอากาศสร้างยากไว้เพื่อนต้องโปรสร้างไว้เพื่อน
นัดมาเร็วดีเราไม่รู้ขุดตรงไหน เฮ้ยฝนตก
ฝนตกก็ช่าง เขาบอกฝนตกดีเอ้ยฝนตก
อุ้ยฟ้าผ่าด้วย
ฝนตก เราเคยโดนฝาแล้วบอม
ตายเหรอ
ไม่ตายแค่บาดเจ็บนิดนิด
เลือดลดกี่หลอดอะ
เกือบ
เราเป็นทาซานเจ้ เออ
เราไม่ได้เอ้ย skeleton ยิงเปล่า ไม่ใช่ เราปักเอ้ยเราขุดเองปัก กูอย่าปักเอ้ย
ยังไม่ปากขุดไปดิ
ออกมาห้า เฮ้ยมันผ่าครึ่งออกมาว่ะ
อ๋อ
เอาละเดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเด็ดเอ้ยทุย
อะไร จบคลิปอะไรนัด
เราเราแค่พูดหยอกๆบางที
ฮะ
นั้นขุดลงไปดิ
อ่ะใช่
ขุดดิ
ขุดไม่ได้ปูลงมา
ก็ได้ขึ้นก็ได้เอ้ยเอนัทอย่าตี
ขึ้น ไม่ได้เราต้องตีภู
แป๊บนึงเราขุด
เนี่ยไม่ต้องเราขุดได้แล้วขุดได้แล้ว
เราขุดดินก่อน ขึ้นแหละเอาขุดเลย ขุดดิ
เอาไหนกัน
เดี๋ยวดิ
ฮะ กองกันนะ
อืมพวกอย่าลงมามากเกินครับ
ฝนตกฝนหยุดแล้ว
ก็หยุดไปสิ
เราพยายามจะประหยัดท็อตให้มากที่สุด เอาจริงๆนะถ้าเรา
เฮ้ยปูอย่าเพิ่งลงยังไม่ได้ขุด
ถ้าเราหาบ้านไม่เจอเราจะทำยังไงอะ
ง่ายๆครับตัดคลิปนะครับ ภูปักดิไปมืดแล้วมืดแล้วปัก
อะ
คุยกันเบาๆก็ได้
ไป คุยเบาๆดีนะ
ครับผม
กินน้ำแป๊บนะครับ เอ้นัด เฮ้นัด
อะไรเพื่อน
หันมาหลังหน่อย
อ้าวพี่นุชไปแล้วเหรอ
ครับผม
เอาไปไหนอ่ะ
ทำไมเรา ทำไมเรามาลึกจังวะ ทำไมพวกเราสองคนมาลึกจังอะภู
เออเราต้องหาเมือง ถ้าหาไม่เจอเราก็กลับ
ขอหน้าเปิดเสียงให้เพิ่ม
อะไรนะ
ปัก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  ปัก
บอกแล้ว ทำไมนัดตั้งชื่อเฟดดี้อ่ะนัดบอกมาหน่อย
ไม่รู้อยากชื่อ
เฮ้ยน้ำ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 น้
น้ำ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 
ำนัด นัดขึ้นมานัดขึ้นมา ไปนอนกันได้ยังไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟ้าผ่า
อ๋อ
ฟ้าผ่านี่สนุกไหม
แพ็กโอ้โห
ฟ้าผ่านี่สนุกไหมเอ้ยออกไปก่อน
โคตร texture pack โอ้โห คนสร้างไหมครับนี่ผมยกนิ้วให้เลยนะครับ
เอานะครับเราก็มาขุดเราเดี๋ยวเราค่อยมาขุดต่อนะครับ
ไปกลับบ้านไปนอน
รู้สึกเหมือนเราขุดลึกเกินนะ ลึกนะลึกนะแต่ว่าลึกนะ ภูว่าลึกไหมภูว่าลึกไหม
ลึกอยู่ลึกอยู่
เดี๋ยวส่งไว้ให้นะว่าโปรแกรม
โหกระแทกกับหัวกระแทกกับหินนี่มันมันมากเลย
ไม่มันครับเจ็บอย่างเดียวเลย เราจะมา
รีบไปนอนด้วย
อะไรวะเราขุดมาลึกขนาดนี้ เราต้องหาออกซิเจนไอ้ยออกซิเจนไม่ใช่ออกซิ เออเออ
เบาเสียงมาดีกว่ามา
ไอ้ภูตอนนี้มาช่วยเลย
ฝ่าดงฝ่าฝ่า
ภูรอเราด้วย
คือ
มาสิเดีย
อยู่ไหนอ่ะบ้านอยู่ไหนอ่ะบ้านอยู่ไหน
บ้านกูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเรา
creeper creeper น้องเขียวน้องเขียว
น้องเขียวเรารู้วิธีจะฆ่า กูล่อมันไว้เอ้ย
โอ้โหมีหลุมด้วยมีหลุมอะไรเนี่ย หลุมน้ำเขียวสินะ
ใช่
เฮ้ยเราเจอทางกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวปูรอเราด้วยรอเราด้วยเราจะตาย เราเหลือห้าหลอดเองเราเหลือห้าหลอดเอง
นัดขอโทษเราต้องหนีชีวิต นัดรีบวิ่งมา หากองทรายสูงๆนั่นแหละเอามาแล้วเหรอเพื่อน ระวัง creeper มันตามหลังมา
เพื่อนโอ้โห
เฮ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าเกือบโดน เราเกือบโดนฟ้าผ่าตายแล้วเฮ้ย creeper
โอ้น้องเขียวอยู่เลย
อย่าระวังบิมบิม
อู้ บ้านเราพังไปครึ่งหลัง
หา
ล้อเล่นมันระเบิดที่อื่นด้วย
เดี๋ยวเข้าบ้านเร็ว
อะไรที่โคตรร้ายสุดๆเลยนะครับ นี่ไม่น่าขุดเหมือนเดิมเลยเนี่ยเอ้ยขุดเหมือนเอ้ยขุดเหมือง
นอนแล้วจ้ะ
นอนแล้วแกดีนะปูไม่นอนท่าพิสดาร ลูกนี้สร้างบ้านหินกันดีกว่า โอ้ไปนอนซะไป
นอนแล้ว
ดูมัน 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 ดูมัน
โอ้โหฝนตกยันเช้า
เดี๋ยวมันก็หายเห็นไหม
ไป
เราจะจบกันแค่
เราว่าไปปั๊มหินกันก่อนไป
เราเราจะจบกันแค่สิบ part ไหมครับ
เออจบแล้วไป part สองกันนะครับ ไปต่อ part สองกันเลยนะครับสวัสดีครับ
เอาจบคลิปแล้วเหรอ
จบคลิปเราไปเริ่ม
เย้เย้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
หาไปอะไร
แป๊บนึงรอเราด้วย รับคลิปนี้ขอขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดให้ช่อง ช่อง
ทั้งสองช่อง
ช่องอะไรล่ะ